สวัสดีครับ ผมศุภศักดิ์ กุลวงศ์อนันชัย จากบริษัท ESM Solution บริษัทของเรานั้นมีประสบการณ์ทางด้านของการพัฒนาระบบฐานข้อมูลทางการแพทย์มากกว่า 10 ปี หรือที่เราเรียกว่า Electronic Medical Record นั้น คือระบบที่ใช้ในการ transform การจดบันทึกข้อมูลทางการแพทย์จากกระดาษสู่ ในรูปของดิจิตอลซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในส่วนของการวิจัย และก็ส่วนของการพัฒนาระบบปัญญาประดิษฐ์ได้ครับสำหรับตัวผมนั้นดูแลในส่วนของการออกแบบ System Architecture แล้วก็ Product Design นะครับโดยใช้ความรู้ทางด้านของ Software Engineering และทางด้านของงานวิจัยที่ผมมีประสบการณ์มา ในส่วนของการวางระบบทางการแพทย์ให้กับหลายโรงพยาบาลนั้นทำให้เราเนี่ยสามารถออกแบบได้อย่างครบวงจร ที่เรียกว่าระบบ Turnkey Solution นั่นเอง ความมั่นใจที่ผู้ใช้ให้กับเราทำให้เราเนี่ยมีpartner ที่เป็นบริษัทเครื่องมือแพทย์หลายบริษัทที่มาร่วมกันในการพัฒนาโซลูชันและก็นวัตกรรม ผมยังมีความเชื่อมั่นครับ ที่จะนำเสนอระบบที่ช่วยให้คนเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ป่วยในอนาคตต่อไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะสาธิตระบบSelf Check Up นะครับ Self Monitoring System นะครับ ก็คือจะเริ่มขั้นตอนการสาธิตดังนี้นะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นบาร์โค้ดของคนไข้นะครับ ก็คือให้คนไข้สแกนบาร์โค้ดด้วยตัวเองนะครับ ระบบจะ พอสแกนบาร์โค้ดเสร็จแล้ว ระบบจะมาที่หน้าวัดความดันเลยนะครับ ก็ให้คนไข้เอามือสอดเข้าไปในอุโมงค์นะครับ แล้วกดปุ่ม Start นะครับ ระบบจะทำการวัดความดันนะครับ ของคนไข้นะครับ จากเครื่อง ใช้เวลาประมาณ20 วินาทีนะครับ 20-30 วินาที ค่าจะขึ้นแล้วก็จะ บอกขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือวัดความวัดออกซิเจนในเลือดนะครับ หยิบอุปกรณ์นะครับ เสียบที่นิ้วนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เสียบที่นิ้วครับ รอจนมีค่าเข้ามานะครับ ให้ดึงออก จะมีคำสั่งซิงค์ขึ้นมาอยู่บนหน้าจอนะครับ ระบบจะทำการซิงค์ข้อมูลไปยังระบบ นะครับ รอสักครู่ ครับ ค่าจะขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการวัดอุณหภูมิ นะครับวัดอุณหภูมิก็คือเปิดเครื่องครับ ตรงปุ่มกลางนะครับ ให้เครื่องขึ้นมาค่าขึ้นมาครับ ก็กดปุ่มสแกนนะครับก็คือจิ้มไปที่หน้าผากแล้วก็กดปุ่มสแกนนะครับ ให้ค่าขึ้นนะครับ พอค่าขึ้นปุ๊บสักพักหนึ่ง ระบบจะส่งข้อมูลไปที่กลางแล้วก็จะมีสรุปให้นะครับว่าสรุปแล้ววันนี้ ความดันเท่าไหร่ครับออกซิเจนเท่าไหร่แล้วอุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็กดบันทึกครับ ก็จะจบขั้นตอน ดังนี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมานำเสนอนะครับระบบSmart Health นะครับ ก็จะเป็นระบบวัดผู้ป่วย ซึ่งเรากำลังจะไปประยุกต์ใช้กับในโรงพยาบาลสนามนะครับ ก็อันนี้ก็จะประกอบด้วย อันนี้จะเป็นอุปกรณ์เครื่องวัดนะครับ จะมีตั้งแต่เครื่องวัด Sat นะครับ Temperature แล้วก็ Blood Pressure นะครับ อันนี้จะส่งทำงานด้วยระบบบลูทูธนะครับผ่านตัวแท็บเล็ตตัวนี้ ซึ่งถ้าเป็นใน โรงพยาบาลสนามเนี่ยเราจะใช้แบบเป็นส่วนกลางนะครับ เพราะว่าคนไข้อาจจะไม่มีมือถือนะครับในกรณีก็คือเราจะตั้งไว้แล้วก็ เราก็จะ identify ผู้ป่วยแล้วเราก็วัดแล้วก็ส่งเข้าไปนะครับ อย่างนี้ผมส่งข้อมูลเก่าไป ส่งเข้าไปครับแบบนี้ก็จะเป็น ข้อมูลประวัติของการวัดมา ซึ่งข้อมูลที่เราวัดเนี่ยก็จะมาขึ้นที่ส่วนกลางนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าของพยาบาล นะครับหน้าของพยาบาลไม่มากดอย่างนี้ หน้าของพยาบาล ที่พี่ไทยลงไป โอเค ก็จะเป็นหน้าพยาบาลขึ้นมาว่ามีค่าวัดเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพยาบาลสามารถกดเข้าไปดูที่แดชบอร์ดของคนไข้ ก็จะเห็นประวัติของการวัดที่วัดมาตอนเช้าตอนเย็นนะครับ อันนี้จะเป็นรายวันนะครับ แล้วก็สามารถแสดงเป็นรูปแบบของกราฟได้นะครับ โอเค ซึ่งตัวนี้จะเป็นแดชบอร์ดนะครับเอามาก็จะเป็นอันนี้คนไข้อันนี้ตอนนี้มี1คนลงในระบบนะครับโอเค คราวนี้ต่อไปจะเป็นการสาธิตนะครับ การวัดให้ดูนะครับ โอเค ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ทำการ identify ผู้ป่วยนะครับ ก็คือจะอันนี้เราเลือกเข้ามาแล้วเราก็กดที่ วัดค่าสัญญาณนะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าวัด นะครับ ก็จะมีข้อมูลซึ่งบางอย่างเนี่ยเราสามารถคีย์ได้เช่นน้ำหนักครับ ว่าน้ำหนัก108นะครับ มา ความสูงครับ180นะครับ โอเค ก็คำนวณ BMI คราวนี้ส่วนของที่เป็นอุปกรณ์วัดก็เช่น blood pressure นะครับ sat แล้วก็ temperature ก็จะอยู่ช่องนี้ครับ เราสามารถมาที่เครื่องวัด อันนี้มาที่ผู้สาธิตของเรานะครับ ก็เริ่มต้นที่การวัดตัว blood pressure นะครับ เรากดปุ่มตรงนี้ครับเพื่อวัดเริ่มวัด blood pressure นะครับในขณะเดียวกันเราก็สามารถ วัด sat ผู้ป่วยนะ วัด sat ผู้ป่วยนะ โอเค ทำพร้อมกันได้นะครับ เช่นเดียวกับตัว temperature ด้วยนะครับ กดเปิดเครื่อง นะครับ เราก็วัดผู้ป่วยนะครับ เป็น non contact นะครับ พอวัดเสร็จแล้วเนี่ย ข้อมูลก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าจอ นี่ นะครับ temperature เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็ sat พอตัวเลขขึ้นนะ sat พอตัวเลขขึ้น นะครับเราก็ถอดได้เลย ระบบก็จะส่งข้อมูลมานะครับตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า sync นะครับ เดี๋ยวข้อมูลก็จะส่งมา โอเคครับ97ครับแล้วก็เราไปแบบ pressure นะครับ พอเราวัดเสร็จนะเรากดปุ่มหยุดนี่ครับ ระบบก็จะเริ่มส่งข้อมูลมานะครับเมื่อกี้137ถูกต้องนะครับ ตรงนี้ นะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็ ทำการกดบันทึกนะครับ คราวนี้ ก็ที่หน้าหัวก็จะเป็นหน้าค่าล่าสุดที่เราวัดไปนะครับส่วนที่หน้าพยาบาล นะครับที่หน้าพยาบาลตรงนี้ เรา refresh ดูก็จะเห็นค่าที่เพิ่งอัปเดตมาล่าสุดนะครับ ตรงนี้เราสามารถแสดงเป็นผู้ป่วยหลายๆคนหรือว่า เยอะกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้างในก็จะเป็นข้อมูลตรวจก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะเป็นกราฟที่เราวัดเมื่อกี้นะครับคราวนี้ต่อไปผมจะแสดงการเวลามีการแจ้งเตือนนะครับ คราวนี้ ซึ่งยิงระบบเนี่ยรองรับการ identify ผู้ป่วยผ่านบาร์โค้ดนะครับ ต่อไปผมจะทำการวัดผ่านตัว QR code ตัวนี้นะครับ ที่ถ่ายผม โอเคผมเข้าผู้ป่วยนะครับ ผมเข้าที่หน้าถ่ายรูปนะครับ เพื่อที่ถ่าย QR code นะ ผมถ่าย QR code ปุ๊บ นะครับแล้วก็จะเข้ามาที่หน้าวัดข้อมูลเลยนะครับข้อมูลตรงนี้ ซึ่งเราสามารถคีย์ข้อมูลเข้าไปได้ คราวนี้ผมจะคีย์ให้มันมีการแจ้งเตือนนะครับ อันนี้ผมก็ทำการผมคีย์ค่าทดสอบไปก่อนนะครับ แล้วผมบอกว่าอุณหภูมิผมว่าอุณหภูมิผมตกนะครับ34ผมเป็นไข้ก่อนเป็น39นะครับ39กด save 39นะครับ เรากดบันทึกปึ๊บ นะครับตรงนี้พอเราเนี่ยมันจะบอกว่าอุณหภูมิสูงนะครับอุณหภูมิสูงนะครับ ถ้าเราไปดูหน้าของพยาบาล หน้าของพยาบาลเมื่อกี้ นะครับ ระบบก็จะแสดงขึ้นมาบอกว่ามีอุณหภูมิสูงตรงนี้ขึ้นมานะครับ เป็นหน้ารวมครับ ตรงไหนที่มีการแจ้งเตือนก็จะแสดงผลขึ้นมานะครับ นะ มีเวลาใช้ก็จะเป็นหลายๆคนครับ ต่อไปจะสาธิตขั้นตอนของการติดต่อแพทย์นะครับ ที่เป็นวิดีโอคอลนะครับ อันนี้จะมีปุ่มติดต่อแพทย์นะครับ ตรงนี้ พอเรากดไปเนี่ยจริงระบบข้างในจะเป็นระบบ messaging ครับ เราสามารถพิมพ์คุยกับแพทย์ได้นะครับ แต่เราก็มีส่วนของการ โทรคุยที่เป็นวิดีโอคอลด้วยนะครับอยู่ตรงนี้ ซึ่งอันนี้หน้าจอนี้จะเป็นหน้าจอที่เราเสมือนเป็นพยาบาลที่เฝ้าระบบอยู่นะครับ อันนี้หลักการคือเราก็กดปุ่มวิดีโอคอลตรงนี้ครับ กดปุ๊บมันก็มาเข้าที่หน้าวิดีโอคอลของฝั่งพี่นี่แพนขึ้นมาถึงนี่ ก็จะขึ้นมาว่าเป็น วิดีโอคอลเราจะรับ call หรือเปล่าครับ ก็กด accept นะครับ โอเคนะครับ เป็นการคุยกับผู้ป่วยครับ ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ยินครับ
นี่ครับ ก็วิดีโอคอลคุยกันได้นะครับ โอเคซึ่งเราก็ได้คือเรามีตำแหน่งหนึ่งของพยาบาลที่จะเฝ้านะครับในการคุยกับผู้ป่วยอะไรครับในนอกเหนือจากการทำวิดีโอคอลเนี่ยจริงๆเราสามารถถ่ายรูป เกี่ยวกับอาการหรือว่าเกี่ยวกับสมมติมีสารคัดหลั่งอะไรเงี้ยเราสามารถถ่ายเป็นตัวอย่างที่ให้กับเจ้าหน้าที่ดูได้นะครับโดยการเอาไปที่ส่วนของติดต่อแพทย์นะครับ ตรงนี้นะครับตรงวิดีโอตรงที่สื่อสารงานมีปุ่มถ่ายรูปนะครับ กดถ่ายรูปแล้วเข้าสู่โหมดถ่ายรูปนี้ ว่าเรามีการ เสมหะอะไรเงี้ยเรากดถ่ายไปปุ๊บ นะครับเรากดโอเคปุ๊บ นะครับรูปก็ถูกอัปโหลดเข้าสู่ระบบนะครับ ก็มีเอารูปเข้ามาแล้วส่วนของแพทย์นะพยาบาลเนี่ยก็จะเห็น ในส่วนข้อความก็จะมีข้อความที่เป็นรูปขึ้นมานะครับ หรือว่าอยู่ในคลังรูปก็ได้ครับคลังภาพ เราทำตรงนี้ นี่ครับก็เป็นรูปที่เราใช้คุย ที่ผู้ป่วยส่งมานะครับประมาณนี้ครับก็สามารถเอาไปใช้ในโรงพยาบาลแพทย์สนามได้นะครับ ขอบคุณครับ